ตัวนี้เป็นซึ้งนึ่งข้าวเหนียวนะคะ ที่ใช้กับกลุ่มแม่บ้านนะคะ ก่อนที่เราจะส่งเราจะเช็คสภาพสินค้าก่อนจะส่งให้ลูกค้าทุกครั้งนะคะ แล้วก็ห่อด้วยความทนุถนอมนะคะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวน้องกำลังแกะให้ดูอยู่ตัวนี้ก้นมันจะต้องใช้กระทะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ เช็คสภาพก่อนว่าไม่มีการบุบนะคะ ลักษณะของฝาใส่แบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าลักษณะตอนที่เราแพ็คฝาเราจะเอาฝาล
ใช่ค่ะ
งข้างล่างนะคะ ลงข้างล่างนะคะ ในการเก็บ เป็นรูปแบบอย่างนี้นะคะ บางทีลูกค้าบางคนได้รับไปเขาบอกว่ามันเหมือนมันคนละแบบกับที่ส่งมาให้อย่างเงี้ยนะคะ อธิบายให้ฟังก่อนนะคะ ก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ดูแลเรื่องการแพคเกจจิ้งแบบ 100% ให้นะคะ ดังนั้นเนี่ยซึ้งนึ่งข้าวเหนียวไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เราขายค่อนข้างบ่อย แล้วก็ดูแลให้ลูกค้าอย่างสุดๆค่ะ ยินดีอย่างยิ่งนะคะ ขอใบเสนอราคาได้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ